เราไม่ได้เข้าวัดทำคลิปกันมานานแล้วนะครับ รู้หรือไม่ครับว่ามันจะมีอยู่วัดแห่งหนึ่งนะครับ เป็นวัดที่เดียวเลยอยู่บนเกาะเสม็ด ทั้งเกาะมีแค่วัดนี้วัดเดียวเท่านั้น ซึ่งที่วัดนี้นะครับ ชาวบ้านในสมัยก่อนร่วมกันบริจาคที่ดินและทรัพย์สินเพื่อสร้างวัดนี้ขึ้นมา วัดนี้ก็คือวัดเกาะเสม็ดนั่นเองครับ นอกจากทะเลสวยๆ หาดทรายขาวสะอาด บรรยากาศดีแล้วที่เกาะเสม็ดยังมีวัดเพียงแห่งเดียว ให้เราได้ทำบุญไหว้พระเมื่อมาถึงบนเกาะเสม็ด วัดเกาะเสม็ดหรือวัดเกาะแก้วพิสดารเป็นเพียงวัดเดียว บนเกาะแห่งนี้นะครับ และยังเป็นที่ที่ชาวบ้านบนเกาะเสม็ดใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในวันสำคัญต่างๆ มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ไม่กี่รูปนะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นเพ เป็นคนที่นี่ทั้งหมดนะครับ จากท่าเรือเราสามารถเดินทางได้เพียง 500 เมตร หรือเราจะเดินทางจากวัดไปหาดทรายแก้วก็ไม่ไกลนะครับ เพียง 200-300 เมตรเท่านั้น บริเวณทางเข้าวัดจะมีศาลาให้คนที่เดินทางมาขอพร ให้ปลอดภัยในการเดินทางเมื่อมาถึงเกาะเสม็ด ทางเข้าวัดก็จะมีร้านอาหารและที่พักเกาะเสม็ดอยู่ด้านหน้านะครับ ต้องเดินเข้ามานิดนึงนะครับ ก็จะพบกับทางเข้าวิหาร อ๋อ ที่น่าแปลกของวัดนี้ก็คือที่นี่ไม่มีโบสถ์นะครับ มีแต่วิหารและศาลาการเปรียญ บรรยากาศทางเข้าในวิหารก็จะเงียบสงบ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับวันที่ผมไปนะครับ วิหารไม่ได้เปิดนะฮะ แต่ชมจากภายนอกแล้วสวยงามมากๆเลย ส่วนใหญ่ก็จะมุ่งหน้ากันยังไปทะเลที่พักเกาะเสม็ดนะครับ หรือบางคนก็ไม่ได้แวะมาที่นี่ ภายในวัดก็จะมีศิลปะการปั้นต่างๆ น่าจะเป็นฝีมือช่างพื้นบ้านบนเกาะนะครับ บนเนินเกาะของวัดก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หากเรานั่งเรือไปอ่าววงเดือนก็จะมองเห็นนะฮะ พระพุทธรูปองค์นี้ชื่อว่าหลวงพ่อขาวนั่นเองนะครับ ไหว้พระอิ่มบุญอิ่มใจกันแล้ว ขอพรเสร็จผมก็ขอเดินทางไปที่พักกันก่อนเลยนะครับ และที่นี่ก็คือเวลาเกาะเสม็ดรีสอร์ท ที่นี่เป็นที่พักเปิดใหม่นะฮะ มีห้องพักทั้งหมด 7 ห้อง เป็นวิวทะเลทั้งหมดเลยนะครับ ที่พักแห่งนี้ตั้งอยู่บนบริเวณอ่าวลุงดำ ที่อ่าวลุงดำนี้น้ำใสมากนะฮะ แล้วก็เงียบด้วย หากใครชอบความสงบที่นี่เหมาะมากๆเลยครับ และก็ยังมีสถานที่ให้เราได้ท่องเที่ยวใกล้เคียงอีกด้วยนะฮะ ออกมาที่บริเวณหน้าทางเข้าของที่พักนะครับ ก็จะมีจุดชมวิวแบบนี้เลยครับ หรือว่าถ้าใครเช่ามอเตอร์ไซค์ก็สามารถขี่ไปชมวิวกันที่อ่าวปะการังได้นะครับ ยังไงก็ขอฝากที่พักเวลา เสม็ดรีสอร์ทไว้ด้วยนะครับ บริการดีมากๆเลย เหมือนเราเป็นคนในครอบครัวของเขาเลยครับ บนเกาะเสม็ดก็ไม่ได้มีดีแค่ทะเลนะครับ แต่ก็ยังมีสิ่งอื่นๆให้เราได้ท่องเที่ยว ให้เราได้สัมผัสธรรมชาติ ให้เราได้สัมผัสวิถีชุมชน และคนบนเกาะ ได้สัมผัสน้ำใจไมตรี และความเป็นมิตรของผู้คนบนเกาะที่สำคัญนะครับ อิ่มบุญอิ่มใจที่ได้มาเที่ยวพักผ่อนที่เกาะเสม็ดอย่างมีความสุขอีกด้วยครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ